แทนทรัพย์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิ พรรคภูมิใจไทย ก็ผมต้องขอขอบคุณนะครับในการจัดสรรเวลาให้กับผมได้มีส่วนในการอภิปราย ในรายงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานคณะกรรมการ กำกับกิจการพลังงานในวันนี้ครับ ท่านประธานครับกับผมจะขออภิปรายในประเด็นเรื่องของอำนาจหน้าที่ ของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ซึ่งตามพระราชบัญญัติการประกอบกิจการพลังงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้บัญญัติถึงอำนาจหน้าที่ของ คณะกรรมการไว้ในมาตรา สิบเอ็ด สิบแปด เรื่องครับ ซึ่งในเรื่องที่ หก ครับวงเล็บ หก ได้กำหนดให้ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานมีหน้าที่ในการตรวจสอบ การประกอบกิจการพลังงานของผู้รับใบอนุญาต ให้เป็นไปด้วยความ มีคุณภาพและโปร่งใสนะครับ ท่านประธานครับในช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา ได้มีการผลิต พลังงานทดแทนที่สำคัญอย่างหนึ่งในประเทศของเรานะครับ ก็คือการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลม ซึ่งเท่าที่ทราบข้อมูลนะครับก็มีขั้นตอนกระบวนการต่างๆไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับ มีขั้นตอนจากการที่ผู้ประกอบการเอกชนต้องได้รับใบอนุญาตจากรัฐบาลซึ่งที่ผ่านมาครับก็มีการอนุญาต อยู่ สามสี่ บริษัทครับ ขั้นตอนที่สองครับก็ต้องมีการ ให้ผู้ประกอบการไปทำสัญญาซื้อขายกระแสไฟฟ้ากับการ ไฟฟ้าฝ่ายผลิต นะครับกฟผ.ซึ่งที่ผ่านมาครับก็ได้ทราบว่ามีการทำสัญญากันในระยะยาว สิบ ปี ยี่สิบ ปี หรือมากกว่านั้น และขั้นตอนต่อมาครับผู้ประกอบการก็จะนำโครงการต่างๆไปยื่นกู้เงินกับสถาบันการเงินหรือธนาคาร โครงการหนึ่งครับมีต้นกังหันลมประมาณ สามสิบ ต้น กู้กันได้ถึง ห้าหก พันล้านบาทครับ ตกเฉลี่ยแล้วต้นละตก สองร้อย ล้านบาทครับ แต่ธนาคารก็ให้กู้แบบสบายๆครับ ก็เพราะว่า โครงการนี้นะครับมีรายได้ที่มีความสม่ำเสมอ มีความมั่นคงเพราะว่าเป็นโครงการที่ทำสัญญากับรัฐบาลโดยตรงครับ ท่านประธานครับในจังหวัดชัยภูมิ มีต้นกังหันลม เยอะมากครับในพื้นที่อำเภอเทพสถิตอำเภอบำเหน็จนรงค์อำเภอซับใหญ่ มีการก่อสร้างไปแล้ว มากกว่าหนึ่งร้อยต้นครับและกำลังจะก่อสร้างอีกหลายสิบต้น นะครับ ซึ่งก่อนการทำการก่อสร้างนะครับจะมีขั้นตอนหนึ่งที่เป็นขั้นตอนสำคัญในด้านสิ่งแวดล้อม จะต้องมีการทำประชาคมเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้เขายกมือให้อนุญาตก่อสร้างได้ครับ เพราะว่ากังหันลมจะมีมลพิษทางเสียง แต่ท่านประธานครับในการทำประชาคมทุกครั้งที่ผ่านมา ก็จะได้รับความราบรื่นเรียบร้อยครับประชาชนก็จะยกมือให้ก่อสร้างทุกครั้งนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่า ทุกครั้งที่ทำประชาคมจะมีเจ้าหน้าที่จากบริษัทเอกชน เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ไปแจ้งต่อที่ประชุมประชาคมว่าหากมีการก่อสร้างกังหันลมแล้ว ท้องถิ่นของพวกเขาอบต.ของพวกเขาเทศบาลของพวกเขาจะสามารถจัดเก็บภาษีได้ประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อต้นต่อปี เขาก็เลยยกมือให้ครับ ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติโรงเรือนและที่ดิน แต่ท่านประธานครับวันนี้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระราชบัญญัติโรงเรือนและที่ดินได้ถูกยกเลิก จากการประกาศใช้บังคับใช้กฎหมายฉบับใหม่ ก็คือพระราชบัญญัติที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ครับมีช่องว่างทางกฎหมาย ช่องว่างก็คือว่ากฎหมายฉบับนี้ได้มีคู่มือการจัดเก็บภาษีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งออกโดยกำหนดโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ไประบุว่า กังหันลมเป็นสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในข่ายไม่ต้องชำระภาษี ทำให้วันนี้ครับ เทศบาลอบต.เขาไม่สามารถจะเก็บภาษีได้อีกต่อไป นะครับ ผมนำเรียนนะครับว่า ในท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนะครับ เขามีรายได้น้อยอยู่แล้ว เขามีความหวังว่าจะได้ รับภาษี จากการก่อสร้างกังหันลมแต่วันนี้ จัดเก็บไม่ได้แล้วครับ และนำเรียนต่อครับท่านประธานว่าในขณะนี้ มีใบอนุญาตนะครับ ให้ดำเนินการก่อสร้างกังหันลมในจังหวัดชัยภูมิ ในจังหวัดนครราชสีมา และพื้นที่ใกล้เคียงอีกหลายจังหวัดนะครับ ซึ่งก็มีการอนุญาตกันในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ และคนที่ได้รับใบอนุญาตก็ รายเดิมๆครับไม่มีรายใหม่ นะครับ ซึ่งการ ดำเนินการในครั้งนี้นะครับไม่มีการทำประชาคมเพิ่มเติมแต่อย่างใด ไปใช้มติในประชาคมในการดำเนินการ ที่เกิดขึ้นก่อนกฎหมายฉบับนี้จะบังคับใช้ ผมย้ำนะครับว่าที่ประชาชนที่ชาวบ้านเขายกมือให้สร้างกังหันลม เพราะว่าเขารับทราบข้อมูลว่าเมื่อสร้างแล้วเขาจะได้รับภาษีเข้าสู่ท้องถิ่นของเขาประมาณต้นละหนึ่งแสนบาท แต่วันนี้เขาเก็บไม่ได้ครับ ในประเด็นนี้ครับผมขอสอบถาม ทางท่านคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับผ่านท่านประธานด้วยความเคารพนะครับว่า ทางคณะกรรมการได้ทราบเรื่องนี้หรือไม่ และเรื่องนี้ครับ มติของประชาคม ที่ได้ดำเนินการไปซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการก่อสร้างกังหันลม เป็นมติที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ และผมขอนำเรียนเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า วันนี้ได้มีนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ได้มาปรึกษากับผมได้มาหารือกับผมนะครับ ได้เตรียมการที่จะ นำเรื่องนี้ส่งให้ศาลปกครอง ได้พิจารณาวินิจฉัยนะครับ ในประเด็นที่ผมได้นำเรียนไป ว่ามติของประชาคม ที่พี่น้องประชาชนเขา อนุญาตเขายกมือให้ก่อสร้าง กังหันลมนั้น มันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เชิญท่านกฤษ